ท่านที่ชม ละครเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพชุดนี้แล้วอาจจะงงๆว่าเอ๊ะเขามีเชื้อสายกันยังไงทำไมเขาถึงเรียกกันวุ่นวายไปหมดก็จริงๆแล้วเราจะไม่พูดถึงชั้นสูงๆเกินไปกว่านี้เอาพูดถึงตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่อแล้วกัน ก็คือในวังจุฑาเทพเนี่ยถ้าเป็นรุ่นคุณปู่นั่นคือหมายถึงว่า เป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วก็เป็นสามีของ หม่อมย่าเอียด คุณปู่นั้นน่ะก็จะมีฐานะเป็นพระองค์เจ้าและเมื่อสมรสกับหม่อมย่าเอียดซึ่งเป็นคนธรรมดาหม่อมย่าเอียดก็จะได้รับตำแหน่งเป็นหม่อมซึ่งทำไมก็จะมีคนถามอีกว่าเรียกหม่อมย่าเอียดแต่ไม่เรียกหม่อมย่าอ่อนเพราะย่าอ่อนไม่ได้แต่งงานกับสกุลนี้ย่าอ่อนเป็นพี่น้องต่างมารดากับคุณย่าเอียดเพราะฉะนั้นศักดิ์ของคุณย่าอ่อนเนี่ยจึงดูต่ำกว่านั่นจึงเป็นเหตุให้คุณย่าอ่อนมีปมบางอย่างติดอยู่ในใจก็เลยไปใช้ปมเนี้ยระบายเอากับคุณชายประวรรุษซึ่งมีปมแบบเดียวกับคุณย่าอ่อนนั่นคือไม่ได้เป็นลูกเมียแรกแล้วก็เป็นลูกที่เป็นเมียต้นห้อง นะครับเอาละทีนี้เราเลิกหยุดพูดถึงเรื่องคุณย่าเอียดและคุณย่าอ่อนก่อนมาเอาที่คุณปู่คุณปู่เป็นพระองค์เจ้าเมื่อสมรสกับหม่อมย่าเอียดก็จะมีบุตรชายที่ได้รับตำแหน่งต่อมาก็เป็นหม่อมเจ้า แล้วเมื่อหม่อมเจ้าไปสมรสอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะกับหม่อมราชวงศ์หรือว่ากับหม่อมเจ้าด้วยกันหรือกับใครก็ตาม หรือกับคนธรรมดาก็ตาม ลูกในลำดับถัดมาจะได้รับคำนำหน้าว่าหม่อมราชวงศ์ นั่นคือพวกคุณชายเหล่านี้เนี่ยเป็นหม่อมราชวงศ์แล้วถ้าคุณชายต้องไปสมรสกับใครอีกเช่น คุณชายประวรรุษไปสมรสกับท่านหญิงวรรณสาซึ่งมีตำแหน่งที่สูงกว่าคุณชายประวรรุษแต่ในทางปฏิบัติ ผู้หญิงจะต้องขอลาออกจากฐานันดรของตัวเอง เพื่อให้ฐานะของตัวเองนั้นต่ำกว่าสามี เพราะฉะนั้นท่านหญิงวรรณสาเมื่อสมรสกับคุณชายประวรรุษจะเป็นแค่นางวรรณสาเฉยๆเฉยๆเพราะฉะนั้นถ้าคู่นี้มีลูกของ คุณชายประวรรุษกับ นางวรรณสาก็จะกลายเป็นหม่อมหลวงซึ่งเป็นยศชั้นที่สุดท้ายแล้วเพราะว่าถ้าหม่อมหลวงสมรสกับใครอื่นอีก เด็กที่เกิดมาก็จะไม่ได้รับฐานันดรข้างหน้าอีกแต่อาจจะมีนามสกุลที่ต่อว่าณ ไม่ว่าจะเป็นณอยุธยาณนู่นณนี่อะไรต่อไปอันนั้นคือบอกให้รู้ว่าเด็กคนที่เกิดมาแล้วมีนามสกุลที่ต่อคำว่าณอยุธยาณนู่นณพัทลุงณอะไรเนี่ยคือคนที่มีเชื้อสายมีเทือกเถาเหล่าก่อ ทีนี้เราก็จะพูดถึงเรื่องคุณชายพุฒิพัฒน์หรือหม่อมราชวงศ์พุฒิพัฒน์จุฑาเทพ หม่อมราชวงศ์พุฒิพัฒน์จุฑาเทพเนี่ยเป็นบุตรชายคนที่3ของ หม่อมเจ้าวิชากร ทีนี้เราคงจะแปลกใจว่าพี่น้องเนี่ยทำไมถึงบางคนเรียกพี่บางคนไม่เรียกพี่ อย่างเช่น คุณชายพุฒิพัฒน์เรียกคุณชายประวรรุตว่า ชื่อเฉยๆชายรุต ไม่เรียกพี่นั่นเป็นเพราะว่าคุณชายประวรรุตและคุณชายพุฒิพัฒน์ เป็นพี่น้องที่พ่อเดียวกันแต่คนละแม่นั่นหมายถึงว่าหม่อมเจ้าวิชากรนั้น มี หม่อม3คน คนแรกที่เป็น แม่ ของ คุณชายธราธร คือหม่อมราชวงศ์อุบลวรรณซึ่งถือว่าเป็นภรรยาเอกของหม่อมเจ้าวิชากร หม่อมอุบลวรรณเนี่ยจะมีลูกอยู่2คน คนแรกคือคนหัวปีคนโตเลยคือคุณชายธราธรแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ยังไม่มีบุตรอีก แต่ว่าภรรยาคนที่สองซึ่งเป็นต้นห้อง ของน่าจะเป็นของหม่อมอุบลวรรณก็คือช้องนาง และเป็นภรรยารอง ต่อจากหม่อมอุบลวรรณ ก็จะมีบุตรคือ คุณชายประวรรุต และในปีเดียวกันนั้นปีที่คุณชายประวรรุตเกิดหม่อมคนที่สามคือหม่อมหยกซึ่งเป็นลูกสาวของข้าบดีซึ่งเป็นเจ้าของห้างที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพขณะนั้นคือห้างหยกฟ้าซึ่งอยู่แถวเจริญกรุง ก็มีบุตร ในปีเดียวกันเหมือนกัน ซึ่งก็จะมาเป็นคุณชายพุฒิพัฒน์เพราะฉะนั้นเราจึงจะต้องไม่แปลกใจว่าทำไมคุณชายพุฒิพัฒน์ถึงเรียกคุณชายประวรรุตว่าชายรุตเฉยๆเพราะว่าทั้งคู่นั้นเกิดในปีเดียวกันถือว่าไม่มีใครเป็นพี่เป็นน้องชัดเจนห่างกันแค่เดือนไม่กี่เดือนเพราะฉะนั้นคู่นี้จึงไม่มีใครเรียกใครว่าพี่ หรือว่าเรียกใครว่าน้องถือว่าชายรุตกับชายพัฒน์ร่วมปีเดียวกัน แล้วขณะเดียวกันหม่อมหยกซึ่งเป็นหม่อมสุดท้องหม่อมคนที่สามเนี่ย ในปีถัดมาก็จะมีบุตรชายออกมาอีกคนหนึ่งก็คือคุณชายรัชชานนท์ นั้นคุณชายรัชชานนท์กับคุณชายพุฒิพัฒน์เป็นพี่น้องกัน เป็นพี่น้องกันที่เป็นหัวปีท้ายปีนะครับก็คือโตกับกันแค่ปีเดียว เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าคุณชายรัชชานนท์กับคุณชายพุฒิพัฒน์นั้นน่ะดูรุ่นราวคราวเดียวกันและหลังจากนั้นทิ้งช่วงไปอีกหลายปีคุณชายรัชชานนท์เนี่ยเราจะเห็นว่าทุกๆคนเรียกว่าคุณชายเล็กเพราะว่า หม่อมเจ้าวิชากรคิดว่านั่นคือลูกคนสุดท้ายแล้ว จึงเรียกว่าคุณชายเล็กเป็นชื่อเล่น แต่หลังจากนั้นอีกไม่กี่ปีต่อมาปรากฏว่าหม่อมอุบลวรรณก็ให้กำเนิดบุตรชายคนสุดท้ายมาอีกคนหนึ่งคือคุณชายรณพี ซึ่งเป็นคุณชายปิดท้ายเป็นคนที่5เพราะฉะนั้นคุณชายรณพีกับคุณชายธราธรเป็นพี่น้องร่วมมารดาเดียวกัน คุณชายปวรรุตเป็นลูกชายโทนของหม่อมช้องนาม และ หม่อมหยกมีบุตรชายกับหม่อมเจ้าวิชากร2คนคือชายคุณชายพัฒน์กับคุณชายเล็กรัชชานนท์ ก็จะมาพูดถึงสกุลเทวพรหมซึ่งตอนนี้หัวหน้าครอบครัวของสกุลเทวพรหมก็คือคุณชายเทวพันธ์ ทำไมคุณชายเทวพันธ์ถึงมาเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับบ้านจุฑาเทพสกุลจุฑาเทพก็เพราะว่าคุณชายเทวพันธ์กับท่านชายวิชากรเนี่ย เป็นเพื่อนกันและบังเอิญเกิดเหตุการณ์ครั้งหนึ่งมันมีอุบัติเหตุซึ่งทำให้ คุณชายเทวพันธ์เนี่ย ได้ช่วยชีวิตท่านชายวิชากรเอาไว้เพราะฉะนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็เลยมาสัญญากันว่า ถ้าทั้งสองตระกูลมีบุตรชายและบุตรสาวก็จะให้ดองกันด้วยการแต่งงานให้เป็นทองแผ่นเดียวกันของทั้งสองตระกูลนี่จึงเป็นสาเหตุว่าทำไม สกุลพุทธิพัฒน์ คุณย่าเอียดถึงจะต้องพยายามจับคู่ให้หลานชายของตัวเองนั้นไปแต่งกับลูกสาวของ เทวพรหมคนใดคนหนึ่งในจำนวน3คนซึ่ง3คนของสกุลเทวพรหมที่ว่านั้นก็คือ
ป้าแจ๋วสัมภาษณ์เดี๋ยวเขาสัมภาษณ์เสร็จผมโทรบอกพี่นะ
คนแรก เกษราหม่อมหลวงเกษรา
เลยครับขอบคุณครับ
ทำไมถึงเรียกหม่อมหลวงเพราะว่า คุณชายเทวพันธ์นั้นเป็นแค่หม่อมราชวงศ์เทวพันธ์เทวพรหมเพราะฉะนั้นบุตรที่เกิดมาจึงมียศต่ำกว่าบ้านจุฑาเทพจึงเป็นแค่หม่อมหลวงเกษราคนโตแล้วก็หม่อมหลวงมารตีคนรองและคนสุดท้ายคือหม่อมหลวงวิไลลำพา มันเป็นเรื่องที่ยากที่ชายสูงศักดิ์จะมารักกับนางงาม ถ้าเป็นสมัยนี้เนี่ย คนที่เป็นนางงามเนี่ยถือว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีเป็นไอดอลของสาวๆโดยทั่วไปแต่ในสมัย50ปีก่อน50กว่าปีก่อนเนี่ย นางงามถือว่า เป็น คนที่ ใช้เนื้อตัวเปลือง คือการประกวดนางงามในสมัยก่อนเนี่ยเมื่อต้องใส่ชุดว่ายน้ำเดินต่อหน้าผู้คนเยอะๆเนี่ย คนในสังคมชั้นสูงจะมีความรู้สึกว่า สตรีเหล่านี้ เป็นคนที่ไม่ระวังเนื้อไม่ระวังตัว แล้วก็เอาเนื้อตัวออกมาขายให้คนดูมากเกินไป นั่นคือหมายถึงว่าอาจจะเอารูปโฉมนงพรรณของตัวเองนั้น มาหาผลประโยชน์เอากับพวกผู้ใหญ่ในสมัยนั้น ด้วยการไปเป็นอนุภรรยาบ้าง ไปเป็นเมียน้อยบ้าง ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ลูกผู้หญิงไม่ควรทำเพราะฉะนั้นการที่คุณชายพุฒิภัทรต้องมาชอบกับนางสาวศรีสยาม คือนางสาวกรองแก้วเนี่ยจึงถือว่าเป็นเรื่องที่ น่าอับอายแล้วก็ไม่น่าจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะในครอบครัวของจุฑาเทพ แล้วก็เรื่องสุดท้ายเนี่ยนางเอกภาพยนตร์ก็เหมือนกัน คือสมัยก่อนเนี่ยถือว่าอาชีพเต้นกินรำกินเนี่ยเป็นเรื่องที่ ไม่ใช่อาชีพที่คนในวงสังคมชั้นสูงจะยอมรับได้ เพราะฉะนั้น นางเอกในเรื่องที่ 5 ก็จึงเป็นนางเอกที่ถึงแม้ว่าสมัยนี้ จะได้รับเกียรติจะได้เป็นไอดอลของใครๆก็ตาม แต่เมื่อ 50 กว่าปีที่แล้วเนี่ยถือว่าอาชีพการเต้นกินรำกินในวงการภาพยนตร์เนี่ยเป็นอาชีพที่ไม่เป็นที่ต้องการจะได้ไปเป็นลูกสะใภ้ของสกุลสูงๆเหล่านั้น